ไหล ไหล ไหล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  เอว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 อ้าวทีนี้จับคู่กันครับหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันเอา จับคู่กันผู้ใดว่ามีครูไม่ยกขันนา
ยิ้มได้ไหมล่ะ
สวัสดีพูดตามครับสวัสดี สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ และฉันพบกันแล้วสวัสดีเอ้าสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ และฉันพบกันแล้วสวัสดีอ้าวทั้งหมดยืด ลูกสามชาติขอสามชาติ ปรบมือกันสิจ้า ทุก มาปรบมือพร้อมกัน มีเธออ่ะดู มีเธอ และก็แค่ มีเธอ และมีฉัน ทุกๆวันฉันมีสุขใจ สุขใจสุขสับรามือขวามือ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 ขวาตีกัน มือขวามือขวามือมือ มือ มือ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 อ้าวเยอะมือมือ สามชาติไปเรื่อยๆแล้วก็ อันนี้แหละครับ ยังก่อน ต่อเตาก้นถัง โอ้ย ทางนี้นะครับ ตรงไหน ที่มาได้เลยว่าชอบอะไร ที่มาได้เลยว่าชอบอะไร อย่ามัววุ่นวายที่เลยก็แล้วกันอวัยวะที่เริ่มต้นด้วย หอยหีบ
หอหีบ
หอยหีบหอยหีบ
หอหีบ หอหีบ หอหีบ
ตามนี้
หอหีบ
เอาชี้เอาเอาเอาความคิดแรกนะครับเอาความคิดแรกเอา
เบ้ย บ่สี่ลงลัง
เอาความคิดแรกที่ชี้ตอนแรกห้ามเปลี่ยนนะห้ามเปลี่ยนนะใครผม เชิญออกไปข้างหน้าเลย ผู้นั้นผมเห็นอยู่เมื่อกี้ชี้อะไรให้ชี้เหมือนเดิมเอ้า ไม่งั้นต่อดังๆ เดี๋ยวยิ้มไปกันคู่นี้ล่ะคู่นี้ล่ะ ไว้ ปลาที่คิดออกว่ะ
โอ้ย
คู่นี้ครับคู่นี้ หู ใส่หู โอ้โหอีนี่ คู่นี้ครับ หัวครับ หัวโอ้เยอะเลยเยอะเลยหอหีบเดี๋ยวเดี๋ยวคู่ไหนจะไม่ถามนี่คู่นี้ครับ ไม่อยากเอาเลย เปียกด้วยมือ หัวหัวหัว มีใครแปลกๆไหมเดี๋ยวดูก่อน คู่นี้สี่แปลกๆชี้ ทางครับ ทางนะครับโอเคอาหันหน้ากลับมา อย่างนั้นหมอชิด
แก้
อ่าช้าอยู่ยังช้าอยู่ให้โอกาสแก้ตัวนิดนึงให้
แก้ฝีแก้ฝี
ยังก่อนแก้ฝีแก้ฝี แก้ฝีแก้หิดไม่ใช่แก้หิดแก้ฝีจะกลับกันสรรพคุณเพิ่นเสียเพี้ยนเอาเอาใหม่เนาะอย่างนั้นบ่มี
แก้จิ้ว
แก้จิ๊ก เดี๋ยวให้ซ้อมไว้ดูตัวอย่างที่ถูกต้องอย่างนั้นบ่มี
แก้ฝีแก้หิน
อย่างนั้นหมอชิด
แก้หินแก้ฝี
อย่างนั้นหมอชิด
แก้ฝีแก้หิน
แง่ หมอชิดก็ต้องแก้หิดแก้ฝีเออ แต่หมอมีจะแก้ฝีแก้หิดเอออย่างนั้นหมอมี
แก้ฝีแก้หิน
อย่างนั้นหมอชิด
แก้ฝีแก้ฝี
แก้ฝีแก้ฝี โอ้ยเนาะได้แล้วเนาะ ขอขอทวนอีกทีนึงที่ทวนในใจบริสุทธิ์ใจสอบกันนับกันโอเค อย่างนั้นหมอมี
แก้ฝีแก้หิด
อย่านัดหมอชิด
แก้หิดแก้ฝี
เออเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นอย่างนั้นหมอชิด
แก้
เอาไปเลยห้ามห้ามซ่าห้ามซ่า
แก้ฝี
เอาไปเอาไปอย่างนั้นหมอมี
แก้
อย่างนั้นหมอชิด
แก้ฝีแก้
ไม่อยากว่า เอาไปดูตัวอย่างอย่างนั้นหมอมี
แก้ฝีแก้หิน
อย่างนั้น โอ้ย เอาไหมไหม อันนี้ไม่ผ่าน เอาไหม หน้าหนึ่งเก้าสุภาพบุรุษ พร้อมนะครับ อาเฮียหลีอาหลีเฮียสามรอบเร็วๆหนึ่งสองสาม
ไอ้ยาลียาลียาลี
โอ้ยมันเร็วโพด เร็ว ให้มูฟังนะให้มันเป็นคำค่อยครับเออให้มันเป็นคำเดียว อาเฮียหลีอาหลีเฮียสามรอบหนึ่งสองสาม
ไอ้ยาลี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 
เปลี่ยนตัวละ ฟังแล้วฟังออกไหม ว่าเปิดคุณมีคน ว่าเป็นนะเอาพร้อมนะ หนึ่ง ยกหนีบหนียกหนีหีบสามรอบหนึ่งสองสามเร็ว
ยกหีบหนียกหนีหีบยกหีบหนียกหนีหีบยกหีบหนียกหนีหีบ
ๆเดินขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งก้าวไปยะลามาละนองถึงละนองละยองยะลาหนึ่งสองสามเร็วๆ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไปเร็วๆเร็วๆเอ้าปรบมือให้ทั้งสามท่านครับ